สวัสดีค่ะแม่วี Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดเพลี้ยนะคะ ในต้นมะม่วงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกเพลี้ยแป้งนะคะ มีมดด้วยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ตรงกิ่งของมะม่วงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งนะคะเพลี้ยนะคะกำลังจะที่จะ อ่าขึ้นไปตรงยอดนะคะ ยอดของมะม่วงนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพลี้ยขาวๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็มีมดด้วยนะคะ เต็มยอดมะม่วงนะคะ เต็มกิ่งของมะม่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะขึ้นไปตรงยอดแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ขึ้นมาตรงกิ่งแล้วนะคะ มีเพลี้ยแป้งแบบนี้นะคะ มีมดมีแมลงนะคะ ตามต้นพืชผักหรือว่าต้นมะม่วงแบบนี้นะคะอ่าอย่าปล่อยไว้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่านะคะจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของต้นพืชไปเลยนะคะ ต้นมะม่วงก็จะไม่ติดดอกติดผลนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามีเพลี้ยมีมดมีแมลงนะคะ มารบกวนแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อที่จะนี่ค่ะกำจัดพวกเพลี้ยไปเลยนะคะตามแม่วีไปทำเลยนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชเก่านะคะที่ทำกับข้าวแล้วนะคะแม่วีจะไม่ทิ้งนะคะแม่วีจะนำมานะคะไล่เพลี้ยไล่ศัตรูพืชนะคะไล่มดแมลงในต้นพืชนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราฉีดพ่นน้ำมันพืชนะคะไปโดนตัวของพวกเพลี้ยแล้วนะคะ ความเหนียวความหนืดนะคะจะไปจับตัวของพวกเพลี้ยนะคะก็จะทำให้เพลี้ยนะคะหนีไม่ได้นะคะ แล้วก็ตายไปในที่สุดเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืชเก่านะคะคุณผู้ชมนะคะ ต่อไปแม่วีจะใช้เป็นน้ำหมักนะคะ ยาเส้นยาสูบนะคะนี่เลยจ้าอ่าน้ำหมักยาเส้นยาสูบนะคะแม่วีก็ได้หมักไว้เยอะเลยนะคะอ่าเพื่อที่จะนำไปไล่มด เพลี้ยแมลงนะคะในต้นพืชนะคะคุณผู้ชม เพราะว่านะคะอ่ายาเส้นยาสูบนะคะก็จะมีกลิ่นเหม็นฉุนนะคะ เพราะว่าศัตรูพืชนะคะจะไม่ชอบแล้วก็หนีไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนมจืดนะคะ นมจืดก็จะมีแคลเซียมเยอะนะคะบำรุงพืชผักสวนครัวบำรุงต้นไม้นะคะ ให้แข็งแรงโตเร็วนะคะ และและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเราใช้แทนน้ำยาล้างจานได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสารจับเกาะจับใบแทนน้ำยาล้างจานได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อไปนะคะแม่วีจะใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะแม่วีจะเติมนะคะอ่า นมจืดลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นะคะน้ำหมักยาเส้นยาสูบนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ อ่าใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชเก่านะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพอนะคะเลยจ้า จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วนำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะในต้นพืชนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะฉีดพ่นให้โดนตัวมดตัวเพลี้ยตัวแมลงเลยนะคะนี่จ้ะคุณผู้ชม ฉีดพ่นให้โดนเลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปกำจัดเพลี้ยนะคะมดแมลงนะคะในต้นพืชนะคะต้นต้นพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็ไม้ผลนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปฉีดพ่นกำจัดได้เลยค่ะ เมื่อคุณผู้ชมนะคะกำจัดพวกเพลี้ยมดแมลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็นะคะต้นมะม่วงนะคะก็จะได้นะคะสมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะติดดอกติดผลมานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่เลยถ้าไม่มีเพลี้ยนะคะต้นไม้ต้นพืชทุกชนิดนะคะจะสมบูรณ์แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ลองใช้สูตรนี้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ